กิ๊ก มยุริญหมดห่วงทำพินัยกรรมแล้วเผยปาฏิหาริย์ตอนบวชเรียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ผันตัวเข้าสู่เส้นทางทางธรรมะสำหรับกิ๊ก มยุริญแถมยังเป็นสะพานบุญให้กับคนในวงการบันเทิงอีกมากมายล่าสุดเธอออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มทางช่อง เวิร์คพอยท์ 23 ยอมรับว่าตอนนี้ทำพินัยกรรมไว้หมดแล้วหากจากไปก็คงหมดห่วงพร้อมย้อนเล่าปาฏิหาริย์ที่เคยเจอตอนบวชเรียนปาฏิหาริย์มีจริงหลังเข้าปฏิบัติธรรมช่วงที่เราเข้าวงการใหม่ๆไปทำกิจกรรมอะไรหรือมีการลุ้นโชคอะไรเราจะรับทองกลับบ้านบ่อยมากๆแต่มันจะมีเรื่องแปลกหลังจากที่เรารักษาศีลและเจริญภาวนาสิ่งที่เราต้องการมันจะมาเองตามกาลเวลายกตัวอย่างที่ว่าหนูเคยไปซื้อคอนโดแห่งหนึ่งแถวทองหล่อพอเซ็นสัญญามัดจำไปแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ขายให้เราเขาจะต้องเสียเงินให้เรา 500,000 บาทซึ่งตอนแรกตั้งใจจะไปกู้ธนาคารเพื่อผ่อนคุณพ่อคุณแม่ก็เลยแจ้งมาว่าจะไปซื้อที่ดินข้างบ้านเพิ่มขาดเงินอยู่อีก 400,000 บาทและอีกสักพักเขาก็ไม่ขายให้หนูเจ้าของคอนโดก็เลยให้ค่าเสียเวลาหนูมา 500,000 ซึ่งหนูก็เอาเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่และทุกครั้งที่เราทำบุญเป็นเงินก้อนตามกำลังที่เรามีหนูจะได้เงินตอบแทนกลับมาจากการทำงานมูลค่า2เท่ากับเงินที่เราทำบุญไปบ่อยมากแทบจะทุกครั้งเรื่องลี้ลับที่เจอช่วงบวชมันก็มีอยู่ช่วงนึงที่เราบวชเสร็จปุ๊บแล้วเราเดินทางกลับกุฏิตอนนั้นเราเจองูเลยงูกำลังจะเข้ากุฏิตัวนึงแล้ววันนั้นฝนตกปุ๊บฝนหยุดไปเราก็นอนคนเดียว 4 ทุ่มเป๊ะหนูหลับตานอนเสียงร้องมาจากที่ไกลมากซึ่งเสียงนี้หนูเคยได้ยินแล้วตอนที่หนูไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดลำปางและพระอาจารย์เคยบอกว่าใครได้ยินก็คือญาติของคนนั้นซึ่งตอนนั้นหนูได้ยินเสียงมาจากที่ไกลๆหนูจำได้ว่าพระอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเป็นญาติใครก็ให้แผ่เมตตาไปหนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาให้หนูเห็นนะแต่เดี๋ยวหนูจะตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราทราบแล้วว่าคุณมาบุญกุศลอะไรที่ทำมาในอดีตและถึงปัจจุบันและอนาคตที่จะทำต่อไปขอส่งให้ทั้งหมดทั้งมวลแต่อยากขออย่าไปกวนในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้เลยพอหนูอธิษฐานเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บเสียงหยุดปั๊บไม่มาอีกเลยล่าสุดทำพินัยกรรมแล้วเราก็ทำพินัยกรรมไว้แล้วถ้าจากไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรและเราก็จะได้มีสติสมาธิไปอยู่ในภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดานางฟ้าขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ